สวัสดีจ้าพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะวันนี้จ้าเนเวนด้าจ้า ดอกหน้าวัวนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแยกกอกันนะจ๊ะปลูกในน้ำ ซึ่งเขาปลูกในดินก็ได้ในน้ำก็ได้ คล้ายๆกับ เงินไหลมานะจ๊ะคล้ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จัก ให้แจ่มแจ้งกันนะจ๊ะว่าดอกหน้าวัวเราจะเลี้ยงแบบไหนกันนะ กับพี่อังคนบ้านป่าจ้า ดอกเขา ตรงนี้เขาคล้ายๆดีปีเนาะ <laughs> ดีปีบ้านพี่อังก็มีขายนะจ๊ะต้นดีปีนะจ๊ะถูกมาก35 บาทเองนะจ๊ะ ฝากหมวดกินดีมีประโยชน์ของพี่อังด้วยนะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า สวยไหมคะ อันนี้ดอกจะเล็กนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเล็กกว่าพันธุ์อื่นๆนะมันมีหลายพันธุ์มากเลยนะจ๊ะ เขาผสมสายพันธุ์เนาะเพราะว่าคนนิยมมากๆเลยค่ะมันมีเสน่ห์มากๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ถอนกันเลยอันนี้คือไม่ต้องรุนแรงอะไรกับเขามากเลยเพราะว่าเขาเอาออกง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ รากเยอะนะคะแล้วก็ชอบน้ำ เดี๋ยวพี่อังให้ดูเป็นกอๆอย่างนี้นะคะเขาจะแตกกอนะคะแล้วรากเขาอ่ะจะไม่ลงลึกมากแต่ว่าเขาจะ เกาะตามนี้นะคะเพื่อพยุงต้นของเขานะคะ ชอบดินร่วนความชื้นแล้วก็ชอบแดดลำไรเท่านั้นนะจ๊ะ ชอบแดดลำไรไม่ชอบแดดจัดนะถ้าแดดจัดเขาก็จะไหม้เลยนะคะ ไว้ในอาคารก็ได้นะพี่อังจะบิบิเอานะคะ แย่ๆเอา ไม่ค่อยอยากตัด แต่ถ้ามันบิไม่ได้ก็ตัดซะหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็ดูรากดู ลักษณะเขานะคะ อันนี้จะมีประมาณ บิเอาละกัน รากเขาพันกันเฉยๆนะคะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราใจเย็นๆนิดนึง ค่อยๆแงะเขาเนาะ แยกเขา อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตัดไปถ้าโดนราก สำคัญรากประธานก็จะลำบากนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วเขาก็จะแตกออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแพงเนาะ200-300สำหรับพี่อังก็ว่าแพงนิดนึงแต่ว่าเราซื้อมาสักต้นหนึ่งแล้วเราก็มาเลี้ยงเอานะคะแค่เรารู้ว่าเขาชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเราก็เลี้ยงเขารอดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อังจะเอาออกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้าง รากนิดนึง เพราะเราจะปลูกในน้ำนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ล้างรากมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะจ๊ะ อันนี้พี่อังก็ขออนุญาตทำใส่กระถางเลย เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ทำใส่กระถางไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเหมือนเอาเปรียบคนดูนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็จะแบ่งอีกนะคะ เพราะว่า เขามีเง่าที่ออกมาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ อันนี้ก็คงจะต้องใช้วิธีตัด แต่ต้องดูดีๆ อ๋อ ไม่ต้องตัด มันแยกได้แล้ว ถ้าดอกออกนะคะ แล้วก็ดอกเขาเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไร ซึ่งดอกเขาอยู่ได้นานมากๆนะคะ ถ้าเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรก็ต้องตัดทิ้งนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ คนสมัยก่อนเขาจะกลัวเรื่อง ความเชื่อนะคะ เพราะว่าดอกอันนี้เขาจะไว้ในงานเศร้าหมองเนาะ คืองานศพนะคะ แต่จริงๆแล้ว สมัยนี้นะคะ เขาสื่อถึงความรักนะคะ ที่มั่นคงอดทน แล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เขาสื่อถึงอย่างนั้นนะคะ แล้วคนก็เลยนิยมนะคะ คือเขาสวยอะ สวยแล้วก็สีฉูดฉาด พี่อังว่านะ เขาก็เลยคงจะแปลความหมายแบบนั้นกันนะ เหมือนแบบลั่นทมอย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นลีลาวดีเนาะ จะตัดรากออกนิดหน่อยนะคะ พยายามล้างดินออกให้หมดๆนะคะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าด้วยนะจ๊ะ ใส่ลงไปในน้ำเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้ปุ๋ยเขาสัก2 เดือนครั้งก็ได้นะคะ ปุ๋ยละลายช้า มันละลายช้าอยู่แล้วนะคะ อายุดอกของเขาก็จะออกเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่อังก็จะจุ่มลงไปเลย ขออนุญาตแต่งรากนิดนึงค่ะ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ มีสีเหลือง สีชมพู อ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย อย่างนี้นะคะ เอาไว้ตาม ที่เรามุมเรานั่งเล่นนะคะ ก็จะขอใส่หินนิดนึงเพื่อตกแต่งเนาะ เพื่อความสวยงาม หินนี้ไม่ได้ไปเอาที่ลำธารเลยนะคะ ซื้อมาถุงเล็กๆ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หมั่น ดูยุงนะคะ ก็เปลี่ยนน้ำเนาะ ดูยุงด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่อย่างนี้ เขาไม่ตายนะ เขาคล้ายๆต้นไม้ที่อยู่ในน้ำได้นะคะ พี่อังก็จะใส่หินนิดนึงนะคะ ขอประดับเขานิดนึง ไม่รู้ว่าใส่แบบนี้แล้วสวยหรือเปล่า แต่ขอประดับหน่อยนึง <laughs> นี่จ้า เนเวนด้านะคะ พันธุ์ของเขานะ อันนี้นะคะ พันธุ์ของเขาเนเวนด้านะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาก็จะ ลากขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ นี่จ้ะ เป็นต้นไม้ที่อายุค่อนข้างยืนนะคะ ยืนมากๆเลยนะจ๊ะ มาจากเขตร้อนชื้นนะ เลี้ยงในน้ำก็ได้ ในดินก็ได้นะจ๊ะ นี่จ้า ดอกหน้าวัวกับพี่อังจ้า ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อังนี่ ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันมากๆ ขอให้มีเงินมีทองใช้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้เขาเหมาะเป็นของขวัญนะคะ เขาไม่ถือกันนะคะ เขาเหมาะให้เป็นของขวัญแทนความรักนะคะ ความรักที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยั่งยืนด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า